พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลู่ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศกันค่ะว่า คุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ของพ่อผู้ใหญ่ต้น เพิ่นเฮ็ดหยังสู่เด็กน้อยกินก่อนที่จะลาจากกันไปแสดงต่ออยู่ที่บ้านสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ข้าวเปียกครับ
นี่บ่จ้าข้าวเปียก
แม่นครับ
เอา คันว่าข้าวเปียกน้ำคือบ่มีจ้ะ
ไหวนะสัน
หวัดดีจ้าข้าวเปียก หวัดดีจ้า
ถ้าไปก๋วยจั๊บญวนบ่ฮู้เลยอุดร
จ้า
เอาปรุงเอา
เอา แล้วกลับ 6 ทุ่ม แล้วกลับ 6 ทุ่ม แล้วมาแต่เช้าๆ เนี่ยนะ มา อันนั้น มานั่ง อันนั้นเว้ากับหนูนั่น ชื่อหยังก็ โยกเยก โยกเยก
ชื่อจริงเขาชื่อหมีน้อย
หมีน้อย
พยาบาลเปลี่ยนชื่อให้
ตื่นเช้ามาได้ฮอดเสื้อ
ได้ฮอดซิ่น จ้า ซิ่นบ่แม่นตรงละ อันนั้นราคาอันนั้นหน่อยๆ เด้ พันกว่าจ้า 1,500 จ้า หมอเอาให้นั่น
คนซื้อให้ FC มันเลยเป็น FC
แพ้แล้ว บ่แม่นข่อยชนะแล้ว
ข่อยแพ้ บ่แม่นชนะนั่นบ่พ่อ
นี่ไม่แท้
คันซิ่นข้าวเปียกบ่พอกับพี่เด้อ อีกข้าวเปียกหนึ่ง
บ่ครับ บ้านยังหลายเลย แต่กระต่ายแล้วก็ได้กินหรอก
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ แม่ของอันพ่อผู้ใหญ่ต้น แล้วก็ของคุณหมอที่
ครับผม
การต้อนรับเป็นอย่างดี โอ้ย สุดแสนปลื้ม ปลื้มจิตปลื้มใจในอัน บ่จ้า หายาก อัน
ผู้ใดอยากใส่เอาเด้อ เพราะว่าผู้ครัวบ่มีหม่องเก็บให้ บ่มีหม่องใส่ไปเอา คือถือไป
อันใดก็แม่
ขนมเส้น
โอ้ ขนมเส้น
แม่นางตองอู
ยับออก ยับออก คันบ่ซั่นไปไกล
<laughs> คุณแม่อย่าวีน แม่น้อย อย่าวีน แม่อย่าวีน
ๆ มันอยู่นี่พุ่น
เออ ไปเอาพุ่นติ เพื่อสิปรุง
ใจเย็น ใจเย็น
อี ได้หัวแต่เช้าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ลาเอ้ย ทุกๆ คน มากินข้าวก่อนเด้อลูก
อันนั้นไป
ป้าเยี่ยม
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ขอบคุณครับ
ดาราเด้นั่น ดารา ดาราผู้มาแฮง บ่แม่นมาแรงเด้ มาแฮง <laughs> พี่น้อง ข้าวเปียก
ครับ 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 ครับ
เอาขึ้นนะเนี่ย
ว่ากันต้องคุณ
เอาอีแม่สิไปยังบัดนี้
ยิ้ม เฮ็ดหยังกับโทรศัพท์
เว้าโทรศัพท์ เทิงเว้าเทิงปรุง ผู้อื่นสิเอาก็บ่ได้เอา
มื้อนี้วันหยัง
ฮะ
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันหยัง วันจันทร์
วันจันทร์คือใส่สีชมพูบัดนี้ ใส่ผิดสีแล้ว
แม่ ขอให้ถึง 60 ล้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณ อันนั้น ทำบุญมาแล้วขอให้ได้กลับคืนไป ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ถึง 60 ล้านรวยๆ แม่ถึง 60 ล้าน พ่อผู้ใหญ่ถึง 60 ล้าน คุณหมอถึง 60 ล้าน
จ้างคนน้อย จ้างสาวน้อยจักมื้อ
จ้างสาวน้อย 7 มื้อ
บ่ต้องไปใส่
บ่แม่น รวมเบิดน่ะ 7 มื้อ แต่จ้างมางานนี่มื้อเดียว กินอยู่ตั้ง 3 มื้อ เป็น 3 มื้อแล้วเด้อนี่ 3 มื้อกับมื้อนี้ ข้าวเปียกฝั่งนี้ กาแฟฝั่งพุ้นเด้อค่ะ ขนมจีน
ขนมจีนผู้ใดอยากได้ห่อเลยจ้ะ
ห่อเลยจ้า
เตรียมตัว ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าคือกันนะ เราจะได้ไปต่อ
พ่อยุทธกำลังเตือนเด็กน้อยค่ะ ให้เด็กน้อยเตรียมพร้อม พร้อมที่จะเดินทางไปบ้านสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ต่ออุดรมื้ออื่น เดินทางไกลแม่นบ่
มื้ออื่นพักแรม
ไป
พวกเธอไปมินิแม่นบ่
ฮะ
พวกเธอไปมินิแม่นบ่
อ๋อ น้ำส้มปากโลเด้อ
ลืมซิมไหม ลืมซิม
อ้างแต่ว่าเมียขายตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ มาเสียดเสยเหรอ
กินบ่กิน
กล้องไปเนี่ย
อิหยัง
กล้องไป
อาย อายกล้อง
โอ้ย
อยากกินบ่ลง
มีฮอดคำว่าอายกล้อง
แต่นั้นมีอาย
ปากมันโลเด้อนะ
แห้งๆ อะ
น้อยๆ ย่างออกไปประกาศเอิ้นเด็กน้อยมา ไปเอิ้นมาใหม่ บอกว่าเพิ่นสิออกรถแล้ว มากินแล้วก็ฟ้าวออกมาขอบคุณนั่นคุณหมอกับคุณแม่ เอิ้นเพิ่นย่างมา เอิ้นอันคนอันนั้น อันทุกๆ แผนกมาเลยค่ะ ทุกๆ แผนกมาเลยค่ะ คุณพ่อมาเลยค่ะ มาพ้อมาได้นั่น เดินทางแต่เช้า
โอ้ บินแล้วบัดนี้ ไม่ยังอ่ะ ซ่องยังอ่ะ ซ่องตระกูลแล้วเบิกว่า
น้อย
คือว่าอิ่มปานนี้บ้านก็อยาก
โยกเยก โยกเยก
มาตักไปดิ
วันบาทเดียวในห้าว
ก็อีกตัวหนึ่งมาขัวอยู่เบิดคืน นั่งอยู่กับมาขัว เดี๋ยวเบิ่งร้องเพลง
อันกระซ้ำอยู่ไสวะ
น้อยน้อย เอาไว้ผู้อื่นแน่นั่นน่ะ
กระซ้ำอยู่ไสเนาะ
กะละมังไปเลย
เอาอยู่ว่ากะละมัง ได้ดอก อยากให้เด้
มาแม่ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ม่วนหลายแม่ ปลื้มจิตปลื้มใจ ประทับใจมาก ตั้งแต่ไปลำมานี่ล่ะ มีงานนี่ล่ะ ประทับใจแฮง ประทับใจจนว่าน้ำตาออก
ตั้งวงหมอลำนะ
ฮะ
ตั้งวงหมอลำนะ
เออ
ก็ถือเลข 5-6 ล้านนี่
เบิ้ลได้ เบิ้ลได้ สองถ้วยสามถ้วยเบิ้ลได้
อันพี่ดาว พี่ดาวแล้วว่าไม่อิ่มไม่เป็นไร เดี๋ยวต้มอีก
แม่กำลังต้มอยู่
เออ ต้มอีกหม้อหนึ่ง
มี 10 หม้อก็หมดได้ว่าเพิ่นหมอลำ
โอ้ย กินโลด
กินเลยจ้า กินเลยจ้า เพิ่นว่านั่น แม่นบ่พี่ดาว
ครับ เดี๋ยวหม้อ
เดี๋ยวต้องหม้อ
เดี๋ยวต้องหม้อ
กินให้เราหมด เรายังดีใจดี ข้าวปุ้นนี่มีถุงให้อยู่เด้อ ผู้ใดจะห่อไปกินกับตำบักหุ่งห่อได้เลย
มี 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 มาทีหลังก่อน
อ้าว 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 หนีก่อนหมู่
คิวเพิ่นว่าผู้เฒ่าบ่มีคิวบ่เลย
หนีก่อนหมู่
คนสูงอายุไม่มีคิว ม่วนว่าเธอไปบ่
อันใด ไม่ได้ไปเลย คุณพยาบาลบ่ให้ไป นั่งจั่วกันอยู่นี่
แม่ว่าอยู่
โอ้ย จนว่าฉันน่ะหลับคาที่เนาะ โอ้ บ่ไหว
แม่ว่าอยู่ว่ามันสิปากันไปฟังหมอลำ
บ่ แต่ม่วนอยู่นี่ก็ม่วน
ลูกสาว ลูกสาวมา มีที่นั่งบ่ล่ะ ไปบ่ไปซ้ำก็หลานรถไปได้ตัว
บ่ไปบ่ครับ สั่งแป้นมาแลงน่ะ
ไปยื่นละ
สิบ่ได้หมอลำปูสาดไปถามมาแล้วบัดนี้
อ้าว ปู เตรียมปูแล้ว ไป ไป สิปูให้
ไปเขาเจ้าเขาอันสมุนเยอะอยู่ดอก
บ่ต้องห่วง เว้าเรื่องปูสาดนี่ถนัด
โอ้ นั่นล่ะ เพิ่นมาหับ เพิ่นมาหับแล้ว โอ้ ขอซอยคิวจักบาทแหน่ ยายกินข้าวจักค่ำ จั่งสิไปนครพนม ว่าสิไปนำหมอลำ ก็เลยสิได้ไปแล้วนครพนม ยายจะไปเอาไปส่งยายล่ะจ้ะ ยายไปส่งยาย
ได้คือมาวันอาทิตย์นะ
ไปก็ไปแม่ บ่ได้ว่า ม่วนปานหยังมันบ่คืนนี่
ม่วนหลายแม่ ม่วนหลาย ต้อง
ว่าอยู่
กินอิ่มกันแล้วค่อยไป
เอา
จ้า การนี้เลยค่ะ หมอลำ พอมีข้าวต้มเปียกให้ของมาจ้า จ้า จ้า ได้มีข้าวต้มเปียกด้วยกันนี่
นี่แหละครับพี่น้องค่ะ เยี่ยมชมบรรยากาศการที่ <coughs> กินข้าวกินน้ำแล้วจะเดินทางไปอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเจ้าภาพ คุณแม่เจ้าภาพนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่ของพ่อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านต้น บ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เมื่อคืนนี้ก็จัดเต็ม เช้ามาก็จัดเต็มอีก โดยเมนูข้าวเปียกก่อนออกเดินทางค่ะ คุณแม่ลำไย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มาก
ขอขอบ
จัดเต็มทุกเช้าทุกเย็นเลย
เป็นจังบุญจังคุณเนาะแม่เนาะ
เป็นจังบุญค่ะ ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นอีกเด้อ รวยนี่ก็รวยไปอีก รวยอีก รวยมากๆ
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง รวยแล้วรวยอีก ว่าซั่นคุณแม่ลำไยละบา
ค่ะ
ครูเอสวัสดีค่ะ โอ้ ครูเอฟื้นแล้วสิ ฟื้นแล้วเหรอคะ
ไม่ได้เป็นไร ไม่ได้กิน ผมไม่ได้กิน
ไม่ใช่นอนดึกไง
ไม่นอนดึก นอนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ย
คุณแม่
คุณแม่ลำไย
คุณแม่ลำไยอย่ากินหวานนะ เดี๋ยวน้องเบาถามหานะ
ไหทองคำ
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหวาน
ไม่ว่าหวาน ของหวานเลยฮะ
ยังไงพ่อวางแซ่บบ่
แซ่บจนปากบ่ได้เลย
ปากบ่ได้เลย อร่อยมั้ง
เป็นหยังน้ำน่ะมัน
เป็นหยัง
ฮ้อน
ฮ้อน โอ้ย มันจะเป็นดีครับนะ
จ้า
ขอบคุณ ให้หลายๆ ทั้งหมด จ้า ภาพของยุคของเจ้าอาหารการกินการกิน
โอ้
หาได้อีกว่าเจ้าค่ะ
หาได้อีก หาได้อีกอยู่ปีหน้าเพิ่นเต้ากันแล้ว เพิ่นเว้ากันแล้วว่า เสี่ยวสาวน้อยมาอีกว่าซั่นว่า
อยู่เด้อ ผู้ใดห้ามออก
โอ้ย พ่อใหญ่ เป็นเลยฮอดปีหน้า
ก็อยู่ฮอด ก็อยู่ฮอดปี 200 พุ่น
นี่มัน 2,000 แล้วแม่เลย
มัน 2,000 แล้วแม่ สิว่า 200 อีหยังปีสอง
อายุเท่านี้
นี่ โอ้ย นี่อยู่ปานนั้น
เดี๋ยวนี้ก็ได้ 54 ปี กว่าจะอยู่ฮอด 200 ปี
โอ้ ขายกีตาร์ได้บ่ล่ะ
ขายบ่ได้ก็เมียดีดได้ตัว
ว่าไปเพื่อนนี่
โอ้ แซ่บบ่แซ่บ นางเอกแก้มใกล้สิเบิดถ้วยแล้ว
บ่ได้กีวีแค่กัน
เอาอันนั้นมาใส่อีกแล้วเด้ หมูยอแม่ ตอนใหญ่ๆ เลยป่ะ เน้นๆ เลย อร่อยไหมคุณแม่ อร่อย อร่อยค่ะ
กินหรือยัง
กินแล้ว ข้าวเปียกอร่อย หนูกินแล้ว
ได้อยู่บ่ครับ
ตื่นแล้วค่ะคุณพ่อ ขอขอบ
ได้อาบน้ำบ่ครับ
ยังเลยค่ะ ตื่นแต่เช้ามาเก็บทำความสะอาดอัน ถ่าพี่ถ่าน้องเพิ่น ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอขอบคุณนะคะ พ่อผู้ใหญ่ต้นสุดหล่อของเราค่ะ
เก็บสะอาดดีเนาะ
ค่ะ
อาชีพต่อไปเจ้าบ่
จ้า มาสมัคร ว่าสิมาสมัครอยู่นี่แหละ รับบ่
เทศบาลว่างอยู่ไหมครับ
<laughs>
แก้แต่อีปุ๊กแก้แต่อีปุ๊ก ปุ๊กนอนไหนทางแก้แต่ปุ๊ก
มันว่ามันสิเอารถสามล้อไปเบิ่งนั่นเสียงอีสานนั่นล่ะผมได้หนีไปนอนย่านมันเหงา
อ้าว ก็หนูกลับไปอีกรอบหนึ่ง ปุ๊กลุกเต้นเมาอยู่ตรงนี้ สรุปไม่ไปแล้วหรอปุ๊ก มันไปแล้ว ม่วน ม่วนตรงนี้ม่วนกว่า
ปุ๊กลุกคือคนที่ใส่ชุดไทยเหรอ
แม่นค่ะ แม่น
อสม. นะ
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เยี่ยมชมบรรยากาศบ้านหมอครีม แล้วก็บ้านพ่อผู้ใหญ่ต้นนะคะ ผู้ใหญ่ต้นตื่นแล้ว ออกมาพบปะกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว พ่อหวางเอาอีกบ่พ่อหวาง
เอาสิไปนำพยาบาลอยู่มื้อแลงนี่ ก็อูบอกว่าสิปูสาดไว้ค่ะ
ไม่ ถ้าไปจะปูสาดไว้รอ
แต่เราต้องมาคอนเฟิร์มนำพยาบาลก่อน
พ่อผู้ใหญ่
จัดไอ้แนวใส่ข้าวปุ้นให้เพิ่นนะครับ
เอาถุงมาวางไว้ให้แล้วค่ะ จ้ะ
มื้อแลงสิปูสาดไว้ให้เด้อนี่ ทีมงานสิไปเบิดเลยนี่ เพิ่นว่าแล้วนี่ อันนี้ครับ
ผมจะว่าเป็นขี้เงียซะบ่ครับ
เอา น้ำเต็มถ้วยอยู่ คือไปเลียอยู่มือ
ฮ้อน มันซดบ่ได้หรอก
ฮะ
ฮ้อน
เป็นหยัง
กินทั้งไห้
เป็นหยังคือทั้งกินทั้งไห้
ฮ้อน
ไห้ดีๆ ได้เหรอ
น้ำตาก็โอ้ยเนาะ ทั้งกินทั้งไห้ ดีใจติ อ่ะ โอเคค่ะ พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อน พ้อกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนำแน่เด้อค่ะ เพื่อการแจ้งเตือน เวลาแม่นางตองอูลงคลิปใหม่ๆ ก็สิได้เบิ่งกัน ก่อนที่ <coughs> จะจบคลิปก็ขอขอบคุณ เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ต คุณแม่ พ่อผู้ใหญ่ต้น หมอนะคะ คุณหมอทีมนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ ทีมงานของคุณหมอ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่นะคะ สุผู้สุคน ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ งวดหน้าให้ถืกรางวัลที่ 1 นะคะเด้อ นะคะ โอเคครับพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน แฟนคลับแฟนหมอลำ เอฟซี แฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคน แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ บ๊ายบายค่ะ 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 ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ